สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปหัวใจสวยๆแบบนี้นะคะ โดยการพับจากกระดาษลอตเตอรี่นะคะ ทำเป็นรูปหัวใจพับง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ อันนี้ก็จะมีเหรียญอยู่ข้างในนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ อันก็เราจะใช้แค่ เหรียญนะคะ เหรียญโปรยทานนะคะ เหรียญบาทนะคะ แล้วก็จะมี ลอตเตอรี่นะคะ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะคะ แผ่นใหญ่นะคะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นสองแผ่นคู่นะคะ เราจะใช้แผ่นใหญ่นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีแผ่นใหญ่นะคะ อยากทำแต่ไม่มีแผ่นใหญ่ แล้วก็ใช้แผ่นเล็กนะคะเอาสองแผ่นมาวางคู่กันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ติดด้วยสกอตเทปนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ ก็ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะพับกระดาษนะคะ เราจะใช้ด้านที่มีตัวเลขนะคะ คว่ำลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พับ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม แบบนี้นะคะ แล้วก็รีด แล้วคีบออกค่ะ กลับด้านนะคะ พับอีกด้านหนึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกัน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คีบออก กลับด้านแบบนี้นะคะ ใช้สองนิ้วนะคะ จับ ตรงกลางนะคะ ให้มา ชนกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ เสร็จแล้วเราหยิบด้านล่างนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านที่ส่วนเกินออกมา พับไปให้ชนกับรอย ตรงนี้นะคะ รอยของลอตเตอรี่ แบบนี้เลย ดังภาพเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหยิบ ข้างล่างเป็นด้านแหลมนะคะ พับขึ้นไปข้างบนตรงกึ่งกลางนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านซ้ายมือก็ทำเหมือนกันนะคะ พับขึ้นไป ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปพับด้านนี้นะคะ พับไปอยู่แค่ตรงตรงนี้นะคะ ตรงแนวนี้นะคะ แบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกัน ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพลิกด้านไปข้างหลังแบบนี้นะคะ จับตรงที่เป็นมุมแหลมพลิกหักกลับมาด้านหลัง เป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้ตามนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เหรียญก่อนนะคะ พลิกกลับมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะใส่เหรียญตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงกึ่งกลางเลยนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกด้านนะคะ กลับมาด้านนี้นะคะ แล้วเราก็พับนะคะ ขึ้นไป ตามแบบเลยนะคะ ตามภาพเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาปลายแหลมนะคะ ด้านนี้ สอดเข้าไปในช่องที่มีรอยแยกของกระดาษตรงนี้นะคะ จะได้ตามนี้ ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ เราจะเห็นรอยแยกตรงนี้นะคะ เราก็สอดกระดาษเข้าไป เราก็จะได้แบบนี้ เป็นรูปหัวใจแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำด้านนี้นะคะ หักทับลงมานะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วใช้ปลายแหลมอันนี้สอดเข้าไปตรงช่องตรงนี้ที่เรามีช่องอยู่นี้เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลย นี่ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน พับเฉียงนะคะ แบบนี้แล้วก็สอดเข้าไป ก็ เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานหัวใจดวงน้อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ อันนี้อ่า อันนี้ด้านหน้านะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ก็สวยงาม มีเหรียญอยู่ข้างในนะคะ ก็จะใส่ได้ประมาณแค่เหรียญบาท ถ้าเหรียญใหญ่กว่าเหรียญบาทเราก็จะพับไม่ได้นะคะ ก็ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ